สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน แน่เจอกันอีกแล้ว สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้เราจะพากันมาเก็บหว้าผลไม้ป่า ผลไม้บ้านนอกเองนะครับ เขาเรียกว่าลูกหว้า ลูกหว้า ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ดาเด้อ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปกับช่องคนแซลิมนะครับ ก็หลังจากที่เราเดินทางมาถึง <laughs> ต้นหว้านะครับ โอ้ ปีนี้ก็ไม่ดกเท่าไหร่ ก็ยังพอมีให้ได้กินอยู่นะครับ ก็เรียกว่าลูกหว้า ลูกหว้า เป็นผลไม้พื้นบ้านนะครับ หน่วยดำๆงอมๆ โอ้ มีมดแดงดา อีแม่คุณเอ๋ย โอ้ หนุ่มพวงอย่างใหญ่นั่น อาจจะย้อนแสงนะครับเนาะ เห็นไหม ย้อนแสง แสงก็กำลังคล้อย จะขึ้นได้ไม่ได้ เดี๋ยว โอ้ ข้างบนนู่น เดี๋ยวทำไมเองจะขึ้นได้นน
แดงอะพี่
มันมีมดแดงดา โอ้ มดแดงยังเยอะ มีลูกหว้ากันไหนก็จะมีมดแดงอยู่กันนั่น เขาเป็นเจ้าถิ่นเฝ้า <laughs> ต้นหว้า ลองขึ้นไหมล่ะ มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ
โอ้ย หลายตัวนี่เนาะ
<laughs> หักกิ่ง หักกิ่ง หักกิ่งนี่ดิ มดแดงเยอะครับ มดแดงอย่างหลาย ยังไม่ได้จักพวงเลย โน่นโน่นโน่นพวงกำลังเก็บ ว่างๆก็มาหาทำคลิปนะครับ นี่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 พวงหนึ่ง ที่มีสุกบ้างไม่สุกบ้าง โอ้ นี่มดแดงนะครับ พี่มดแดงนั่นนี่ ว่ามันกัดผมอยู่นี่ ว่าลูกว่า โอ้ย มดแดง ก็หลังจากที่เราเก็บมา โอ้ย ร่วง นี่ หวานครับ หวาน ลิ้นก็จะออกสีม่วง ครับ ร่วง <laughs> กิ่งลง กิ่งลงมาแล้ว เอา ชิมก่อน
ว่า นี่ไง เนาะ
เด็กน้อย บ่เคยเห็นคนใหญ่กินหว้า <laughs> อร่อยครับ ลูกหว้าพาเพลิน มันอยู่สูงแล้วมันมีมดแดงดา แต่ต้นนี่มันหวานอยู่นะ
หวานจริง
ในไหนก็มอมันก็จะตก มันจะร่วง
<laughs> พองนิด
นะ กินละ